จากคลิปที่แล้วนะครับเราได้เห็นแล้วว่าในบางสถานการณ์ อย่างเช่นในการทดลอง Double Slit Experiment เนี่ยนะครับ อิเล็กตรอนเนี่ยกับมีพฤติกรรมที่เสมือนกับว่าตัวเองเป็นคลื่นนะครับ แต่เราจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ยังไงนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมา ลองหาทางอธิบาย สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ โดยเราจะมาเริ่มสังเกตจากกรณีที่เป็นคลื่นน้ำกันก่อน นะครับ สำหรับคลื่นน้ำแล้วเนี่ย การเกิดแถบแทรกสอดหรือว่า interference ที่ฉากเนี่ยครับ เรามีคำอธิบายที่เคลียร์ชัดเจนมากๆนะครับ ก็คือถ้าเราสมมุติให้ P 12 ตรงนี้นะครับ เป็น ค่าพลังงาน ของคลื่นน้ำในแต่ละจุด ตามแนวของฉากตรงนี้นะครับ เนื่องจากไอ้ การที่ P 12เนี่ยมันมีค่าไม่เท่ากับ P 1บวกกับ P 2เนี่ยนะครับ มันสามารถอธิบายได้นะครับ เนื่องจาก ค่าพลังงานของคลื่นน้ำที่แต่ละจุดเนี่ยครับ P ที่แต่ละจุดเนี่ยนะครับ มันแปรตาม amplitude หรือความสูงของคลื่นน้ำนะครับ ยกกำลังสอง โอเคนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาคลื่นน้ำที่ออกจากรู ทั้งสองรูเนี่ย นะครับ มันมามีส่วนซ้อนทับ มันมาผสานกันเนี่ยนะครับ ตัวที่มาเพิ่มลดเนี่ยมารวมกันน่ะมันคือความสูง นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อคลื่นน่ะมาผสานกันนะครับ ความสูงที่แต่ละจุดนะครับ ของผลลัพธ์นะครับ h 1 2เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ h 1บวก h 2นะครับ ซึ่งสังเกตว่าh 1 2กำลังสองเนี่ยก็จะไม่ได้มีค่าเท่ากับ h 1กำลังสองบวก h 2กำลังสอง นะครับ แต่ว่าไอ้ ตัว ความน่าจะเป็นหรือค่าพลังงานในกรณีคลื่นน้ำเราหมายถึงค่าพลังงานที่แต่ละจุดเนี่ยมันแปรตาม h กำลังสองนะครับ เราก็เลย สามารถอธิบายได้ว่าอ๋อทำไม p 1 2มันถึงมีค่าไม่เท่ากับ p 1บวก p 2โอเคไหมฮะนะครับ ถ้าลอง สังเกตโดยละเอียดนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมพิจารณาที่จุดตรงกลาง นะครับ จุดตรงกลางเลย ของฉากเนี่ยนะครับ ระยะจากรูที่ 1 ไปถึงที่จุดนั้นนะครับ กับระยะจากรูที่ 2 ไปถึงที่จุดนั้นมันเท่ากัน เพราะนั้นถ้าคลื่นน้ำเนี่ย มันออกจากรูที่ 1 กับรูที่2เนี่ยเฟสตรงกันนะครับ เมื่อไปถึงจุดนั้นอ่ะมันก็จะประสานกันแบบ คลื่นสูง จากฝั่งซ้ายกับคลื่นสูงจากฝั่งขวาก็มารวมกันมันก็ยิ่งสูงหนักเข้าไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะมีแถบพลังงานที่แรงมากที่เข้มมากนะครับ ในขณะที่ จุด ที่ อาจจะ เบนออกมานิดนึงนะครับ ระยะจากรูที่ 1 ไปยังจุดนั้นน่ะกับระยะจากรูที่2เนี่ย นะครับ มันไม่เท่ากันแล้วนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เฟสของคลื่นน้ำอ่ะที่ไปรวมกันตรงนี้มันไม่ตรงกันนะครับถ้าเป็นกรณีที่ เฟสตรงกันข้ามกันนะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ย พยายามกดคลื่นน้ำให้ต่ำอีกฝั่งหนึ่งพยายาม พุชคลื่นน้ำให้สูง มันก็จะหักล้างกันไป เพราะนั้นความสูงของคลื่นน้ำตรงนี้ก็อาจจะนิ่งๆ อาจจะกระเพื่อมน้อยมากนะครับ สังเกตว่า เราเลยได้ว่า ค่าพลังงานที่ตำแหน่งเนี่ย มันก็เลยต่ำนะครับ เพราะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ เลยเป็นแถบพลังงานที่มีค่าสูงต่ำสูงต่ำสลับกันไปนะครับ เราเรียกตรงนี้ว่าแถบแทรกสอดหรือว่า interference นะครับ ตรงนี้เราสามารถอธิบายได้ค่อนข้างเคลียร์ เพราะว่าค่าพลังงานของเรามันแปรตาม ความสูงยกกำลังสองนั่นเอง นะครับ ทีนี้ในกรณีที่เป็นอิเล็กตรอนหรือโฟตอนล่ะนะครับ เราจะอธิบายการเกิด แถบ interference หรือแถบแทรกสอดอย่างนี้ได้ยังไง โอเคนะครับ กลับมาดูคล้ายๆกันนะครับ ถ้าเปิดไว้ 2 รูนะครับ ผลที่ได้ P12 ตรงนี้มันเกิดเป็นแถบแทรกสอดใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะอธิบายการที่ P12 เนี่ยไม่เท่ากับ P1 บวก P2 ยังไงนะครับ เราก็จะพยายามเลียนแบบ การอธิบายของคลื่นน้ำแบบเมื่อกี้นี้นะครับ เราจะให้อิเล็กตรอนแต่ละตัวเนี่ยครับ มีสิ่งที่เรียกว่า probability amplitude นะครับ ที่จะผ่านช่องที่1นะครับ เราเรียกว่า A1 นะครับ แล้วก็มี probability amplitude ที่จะผ่านช่องที่2นะครับ เราเรียกว่า A2 นะครับ และ เราจะให้ ตัว probability ที่เราจะสามารถ จับอิเล็กตรอนได้ที่ตำแหน่งต่างๆเนี่ยครับ P ที่ตำแหน่งต่างๆเนี่ยครับ มันแปรตาม ตัว probability amplitude ตัวนี้ยกกำลังสอง นะครับ ด้วยวิธีการนี้นะครับ เลียนแบบคลื่นน้ำเลยนะครับ ก็คือที่ตำแหน่งใดๆเนี่ย เราอาจจะมองว่าอิเล็กตรอนอาจจะผ่านช่องที่1นะครับ ด้วย probability amplitude นะครับ A1 นะครับ ผ่านช่องที่ 2 ด้วย probability amplitude A2 นะครับ แล้วทำให้ได้ probability amplitude ที่ผลรวมตรงนี้ครับ เมื่อเปิด 2 ช่องนะครับ เราจะได้ probability amplitude รวมกันเนี่ย A12 มีค่าเท่ากับ A1 บวก A2 ซึ่งไอตัว amplitude ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นค่าบวกหรือลบก็ได้นะครับ เสมือนความสูงของคลื่นน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยสาเหตุนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า โอเค แสดงว่า เนื่องจาก a 1 2เนี่ยมันเท่ากับ a 1บวก a 2ใช่ไหมครับ ดังนั้น a 1 2กำลัง2อันนี้ก็จะไม่มีทางเท่ากับ a 1กำลัง2บวก a 2กำลัง2ได้เสมอ นะครับ เราก็เลยสามารถอธิบายได้ว่า อ๋อทำไม p 1 2มันถึงมีค่าไม่เท่ากับ p 1บวก p 2นั่นเอง ความน่าจะเป็นที่เราเจออิเล็กตรอนที่ตำแหน่งต่างๆ มันถึงไม่เท่ากับผลรวมของ p 1กับ p 2ตรงนี้บวกกัน นะครับ ทีนี้ ถ้า เราจะถามว่าแล้ว ไอ้การที่อิเล็กตรอนเนี่ยมี probability amplitude ที่จะผ่านช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 เป็นค่าต่างๆเนี่ยมันสื่อถึงอะไรนะครับ การที่เราบอกว่า อิเล็กตรอนตัวนี้นะครับมี probability amplitude 0.49 ที่จะวิ่งผ่านช่องที่ 1 หรือมี probability amplitude ลบ 0.5 ที่จะวิ่งผ่านช่องที่ 2 หมายความว่าอะไรนะครับ ในทาง quantum mechanics นะครับ นี่เป็นหนึ่งในคำถามที่เราอาจจะต้องยอมรับว่า ไม่มีใครรู้ หรือไม่สามารถตอบได้ว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่นะครับ สิ่งที่เราทำได้ เพียงแค่ว่าด้วยคณิตศาสตร์ที่เราสร้างขึ้นมา ในลักษณะนี้นะครับ เราสามารถประยุกต์ใช้ แล้วมันอธิบายพฤติกรรมที่เกิดขึ้น ของการทดลองเหล่านี้ได้ถูกต้อง นะครับ มันเป็นโมเดลทางคณิตศาสตร์ที่สามารถอธิบายได้ แต่ เราก็ไม่สามารถที่จะ อธิบายได้ว่าโดยแท้จริงแล้วอ่ะไอ้ตัว probability amplitude ตัวเนี้ย มันคืออะไรกันแน่ ตามหลักความจริงนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น จาก ปืนยิงอิเล็กตรอนก่อนจะไปถึงฉากมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตรงนี้เป็นจุดที่ นักฟิสิกส์เชิงควอนตัมก็ต้องบอกว่า เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้